ไกลทองก็โถม โหมแทง
ชาละวันก็ตะแคงปากคาบ
เฮ้ย
จะไว้
ไกลทองก็แก่ง แย่งหอกกับ
ชาละวันสู้ ยับไม่ยอมชาละวันไม่กลัว เอี่ยวตัวกัด
ไกลทองเห็นชัดได้ช่องจะเอาหอกเปิดทาง แทงข้างท้อง
ชาละวัน เลือดนองแล้วหนอ
ไม่เลือกตำแหน่ง แทงไม่นับ
ชาละวัน โดนยับ แพ้ใหญ่
ไกลทองแทงจำจนน้ำกระจาย
ชาละวันที่เป็นไฟ ใจฝ่อ เลี้ยวแรงริดร้อน หลบก่อนเถอะเรา
ไกลทองโดดเข้า แทงคอ
เมื่อได้จังหวะใช้หอกสัตโลหะกระหน่ำแทงท่านผู้ชม ชาละวันหลบหนีหนีกลับสู่ถ้ำทอง
ตายหาแล้ว
มันหนีลงถ้ำไปแล้ว
ทำยังไงดี
ฮะเลิกกันไหมเลิก
ไอ้เจ๊ ยังไม่เลิก ตราบใดที่กูยังปราบชาละวันไม่ได้ กูจะไม่เลิกเด็ดขาด
เดี๋ยวกูกลับบ้านดูข่าวเช้าวันใหม่ไม่ทัน
เอ้า มึงจะสนใจที่อะไรกับข่าวตอนนี้มึงต้องสนใจชาละวัน
กูนัดกับสรยุทธ์ไว้
เอาเทียนมา
ไม่ได้ละ
เอาเทียนมาเทียนมา
เอาเทียนระเบิดขี้เลย
เปิดถ้ำ
ระเบิดถ้ำเมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำก่อน นี่ไป อ่ะเทียน
สาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ถ้ำอันนี้ระเบิด สาธุ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอชิบหาย
มึงเล่นเป็นตลกไปได้เลย
ไม่ใช่
กูเป็นพระเอกกันเนี่ย
อันนั้นของเมียไอ้โป้ง
มึงนี่ปาก
มันไว้
อ๋อตามต้องตาม เตะโอ้วับดง อ๋อแทงสนุก
แย่รู้ตูดนี่
ว้าว
ฉันถามมึงนี่
เอายังไงเนี่ย
ใจเย็น
ต้องระเบิดถ้ำแล้ว
ถ้ำกันแป๊บหนึ่ง
เร็วๆด้วยพรุ่งนี้มีงานต่อ
นี่ ใช่เหรอ เลิกเลยไหมล่ะไหม
เนี่ย เจ้าภาพยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
เขาจ่ายไปแล้ว350
จุดเทียนเลย
เทียนระเบิดถ้ำ
อ่ะไฟแช็กอ่ะ
แต่ก่อนที่จะระเบิดถ้ำอาจารย์บอกไว้
ว่าไง
มันต้องเบิกเนตรก่อน
เบิกได้ยังไงวะ
พอเบิกเนตรปั๊บถึงได้จุดเทียนชัยได้
เออ
แล้วก็เดินตามสายน้ำไป
เออ
น้ำจะไม่เปียกตัวเราแม้สักนิดเดียว
เออ
แต่สามคนเราต้องเบิกเนตรด้วยกันเว้ย
มาถึงนี่แล้วยังไงซะอาจารย์เคยสั่งเอาไว้
ได้
ทำอะไรต้องทำด้วยกันแล้วก็มีชีวิตรอดกลับขึ้นบกด้วยกัน
อ่ะท่องตามกู นะโมนะมะ
นะโมนะมะ
อะอะอิอิ
อะอะอิอิ
ลูปะนะปิ
ลูก
คาถาอาจารย์คงให้ไว้
ใช่วะ
เชื่อ นะโมนะมะ
นะโมนะมะ
อะอะอิอิ
อะอะอิอิ
ลูปะนะปิ
รูปะนะปิ
จติหีตุ
จา
จติหีตุหีตุ
ตติ หีตุ
นะโมนะเมียง
นะโมนะเมี่ยง
ตะเที่ยงหัวล้าน
ตะเที่ยงหัวล้าน
เย็นตุกนมยาน
ได้ทุกนมยาน
มยานนมเต
มยานนมเต
ผีปู่ผีย่า
ผีปู่ผีย่า
ผีมอเตอร์ไซค์ฟั่มชักแงกแงกแงก
ผีมอเตอร์ไซค์ซึ่งกลางแงก
เมื่อกี้เหมือนไม่มีฟันนะพูด นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
อะระหะโต
อะระหะโต
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ปฏิเทเถคือ
ปฏิเทเหคือ
ขี้เปียกมายาลาบ
ที่ คาถาอะไรของมึงเนี่ย
เบิกท่านบาดาลไง
ของอาจารย์จริงหรือเปล่าเนี่ย
หัวใจ พญานาค
แล้วมันเกี่ยวอะไรพญานาค
ใต้บาดาลไง
อ๋อ
จะไปหายเข้มเจอพญานาคแดกทำไง
เออกูขอโทษ
พญานาคมีจริงนะมึงรู้หรือเปล่า
มียังไง
มีจริง
ไหนอ่ะ
อ้าวมึงไม่เชื่อพญานาคมีจริงนะ
ไม่เชื่อหรอก
เมื่อตอนเย็นกูกระโดดลงไปในน้ำอ่ะ
จริงเหรอวะ
จริงๆไปหาพญานาคกะจะกระโดดน้ำตายพญานาคบอกจะกระโดดน้ำตายทำไมบอกชีวิตผมไม่มีเงินเลยเนี่ยเงินทองไม่มีนี่ พญานาคให้กูมาเนี่ย
ให้อะไร
ให้กูมา300
พญานาคให้ตังค์มึง 300 แล้วบอกว่าไง
ใช่ให้กูมา อ้าวก็บอกว่าเอาไปใช้ลูกกูก็เลยขึ้นมา
ผมเชื่อจริงๆพี่
เชื่อ
อ่ะก็ผมเห็นพี่กระโดดไปใช่ไหมผมก็กระโดดตามไปเลย แล้วพญานาคเขาก็บอกว่าให้มาแบ่งกับมึงคนละ150
อ๋อใช่ จริงๆกูโดดตามลงไป
เหรอ
กูเห็นมันขึ้นมาไอ้ปอนโดดปุ๊บไอ้ปอนขึ้นมากูไปเจอพญานาคตัวใหญ่เลย
เฮ้ย
เขาบอกว่าไอ้หนูเอ้ยฝากดูเพื่อนทั้งสองคนด้วยมันน่ะใช้เงินไม่เป็นเองเอาไปเลยคนเดียวลูก
ไอ้ปอน
ว่าไงวะ
มีเบอร์โทรศัพท์โทรหาพญานาคก่อน บอกมีสัก200ไม่ได้ครบ500
เจ๊แบ่งกันถูกเจ๊
ไอ้นี่ก็เอาไปแล้ว
เอาไปหมดไหนอะ
ไหนล่ะไหนไหนละตังกู
เอาเทียนมาก่อนกูไม่เคยโกงมึงหรอกแหมเงินแค่100 เดียว
300ไอ้ยังไม่ทันอะไรเลยโกงกูแล้ว สาธุสาธุสาธุโบกเด้
ว้าว
เอาต่อเพื่อน
ไม่มีแล้ว เนี่ย
เราต้องลงไปในน้ำ ทำไมเบิกเนตรเราลงไปในน้ำไม่ได้
นี่ไงเฮอยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์นี่ รู้มาก
รู้มาก
เราต้องทำให้อาจารย์คงบอกไว้
โอ้ยมึงเอาเลย
เบิกเนตร
ว้าว
อ่ะ
มันมีแล้ว
ลงไปในน้ำไม่ได้
แหมกูมีแล้วมึง เนี่ยเทอยู่นี่
ไม่เอา
ไม่เอา
นี่ดูเพื่อนกูเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไอเลยท่านนี่
กูเห็นพี่โอ๊ตอมอยู่ไม่เย็น
กูต้องตัดลิ้นเลย
ไป
เอาไประเบิดถ้ำไป ไปไว้พวกเราเตรียมตัว ชาละวันต้องตายในน้ำมือพวกเรา